สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2015 นะครับมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะครับเพิ่มเติมมาจากการที่ หลายๆชาติได้ทยอยประกาศรายชื่อนักเตะที่จะติดทีมชาติไปเล่น World Cup ที่กาตาร์นะครับในส่วนของทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็บราซิลซึ่งทาเคโร่ โทมิยาสึก็แน่นอนนะติดทีมชาติไปเล่นกับญี่ปุ่นด้วยนะครับในส่วนของทีมชาติบราซิลเนี่ยก็มีการประกาศรายชื่อออกมาเช่นเดียวกันนะผมก็ได้รายงานไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับทีนี้มันมีเรื่องราวให้เราต้องมาพูดถึงต่อเนื่องนะครับก็คือว่าทางด้าน นักเตะตระกูลกาเบรียลของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลเชซุสกาเบรียลมาติเนลลี่กาเบรียล มาโกเยสเนี่ยก็ได้รับการจับตาว่าจะ มีชื่อติดทีมชาติไปเล่นที่กาตาร์ด้วยหรือเปล่านะครับโดยแรกๆเองก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีเพียงกาเบรียลเชซุสเท่านั้นที่ติดทีมชาติไปนะครับแต่ว่าพอประกาศออกมามันมีมาติเนลลี่ติดไปด้วยนะครับซึ่งก็สร้างความประหลาดใจแม้แต่เพื่อนร่วมทีมชาติระดับซูเปอร์สตาร์อย่างเนย์มาร์เนี่ยก็ ยังรู้สึกอึ้งไปเลยนะครับที่ ชื่อ ของมาติเนลลี่ได้ประกาศออกมานะครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็เห็นคลิปวิดีโอผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมีการ ตัดต่อหรือว่าทำให้เกิดความเข้าใจผิดอะไรไหมแต่ว่ามันเป็นคลิปวิดีโอที่เนย์มาร์เนี่ยนั่งฟังการประกาศรายชื่อผู้เล่นทีมชาติบราซิลแล้วก็ตอนแรกมีรายชื่อของกาเบรียลเชซุสออกมาเนี่ยเจ้าตัวก็ยังโอเคพยักหน้ายิ้มนะครับเอาแต่พอชื่อของมาติเนลลี่ตามติดมาเนี่ยเจ้าตัวถึงกับหน้าตานี่คือแบบออกอาการอึ้งหรือว่าช็อกไปสักพักหนึ่งครับก่อนที่จะ มีรายชื่อของตัวเองเป็นรายชื่อต่อมาก็ค่อยกลับมายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีอาการช็อกอยู่เหมือนกันนะด้วยความที่คงไม่คิดว่ามาติเนลลี่ซึ่งเพิ่งโดนเรียกติดทีมชาติ ไปครั้งเดียวเองครับก็ทำผลงานได้ดีจริงแต่ว่าด้วยความที่เขาอายุยังน้อยแล้วก็ยังไม่ได้รับการยอมรับมากนักนะครับผมก็เชื่ออย่างนั้นแล้ว นอกจากอาการของเนย์มาร์แล้วเนี่ยมันมี ทาง ด้าน Sport Witness เนี่ยได้นำเสนอข่าวนะครับซึ่งบอกว่า ผลของการประกาศรายชื่อออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็มีความเห็นต่างอยู่เยอะนะครับในสังคมโดยเฉพาะในส่วนของสื่อท้องถิ่นของบราซิลเนี่ยถึงขนาดออกมาโจมตีทางด้านตีเต้ผู้จัดการทีมชาติบราซิลว่าน่าจะมีนอกมีในมี อะไร something กับทางด้านเอดูกาสปาวนะครับซึ่งเขาตั้งข้อสังเกตว่าเอดูเนี่ยเป็นคนที่ดึงทางด้านตีเต้มาทำงานเป็นผู้จัดการทีมชาติหรือว่าเฮดโค้ชของทีมชาติบราซิลนะครับเพราะเขาเชื่อว่าทฤษฎีของเขาเนี่ยมันมีมูลนะครับโดยไอ้เจ้าคนนี้เนี่ยเขาก็ เป็นหนึ่งในผู้ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่าง ค่อนข้างจัดเต็มจัดหนักเหมือนกันนะครับโดยเขาบอกว่า มันเป็นไปได้ยังไงที่ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่เนี่ยถูกเรียกตัวติดทีมชาติไปเล่น World Cup ที่กาตาร์แต่ว่าในขณะที่นักเตะตัวเก่งของฟลาเมงโกอย่างทางด้านกาเบรียล บาโบซ่าเนี่ยนะครับก็โดนมองข้ามไปเขาบอกว่า มาร์ติเนลลี่เนี่ยจริงๆ แทบจะ ไม่ค่อยมีใครรู้จักด้วยซ้ำนะครับเดินในแถวแถวห้างแถวบราซิลเนี่ยยังจะไม่มีใคร รู้จักซะด้วยซ้ำอันนี้ก็อาจจะพูดเกินไปนิดนึงแต่มันอาจจะเป็นคำเปรียบเปรยนะครับเขาบอกว่ามันน่าอับอายมากมันน่าขำมากที่ตีเต้เนี่ยทำแบบนี้นะครับการเรียกดานิเอล อาเวสมานี่ ก็ว่าเซอร์ไพรส์แล้วนะครับนี่เรียกมาร์ติเนลลี่มาอีกเนี่ยก็ยิ่งไปกันใหญ่นะครับเขาบอกว่า มาร์ติเนลลี่เนี่ยก็ ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับฤดูกาลนี้ก็เพิ่งยิงไปแค่ 5-6 ลูกเท่านั้นเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับโดยในขณะที่ บาโบซ่าหรือว่าอีกฉายาหนึ่งของเขาก็คือกาบิโกเนี่ยนะครับก็ ยิงได้ตั้ง 29 ประตูในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ยิงใน ลิเบอร์ตาดอเรส title ก็แกก็ค่อนข้างบ่นทางด้านทีมงานการคัดตัวนักเตะชุดนี้เหมือนกันนะครับเขาบอกว่ามาร์ติเนลลี่เนี่ยทำอะไรคืออาร์เซนอลไม่ได้เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้นะครับ เขามองว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลนะเขามองว่าเอดูกับทางด้าน คนในสมาคมฟุตบอล หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีมชาติบราซิลเนี่ยต้องมี something กันอยู่นะเพราะว่าเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอดูกำลังพยายามที่จะปั่นราคาของมาร์ติเนลลี่นะครับโดยก็พยายามผลักดันให้ไปติดทีมชาติเพื่อที่จะได้ เรียกค่าตัวเยอะๆอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วมาร์ติเนลลี่เองเนี่ยเป็นคนที่ย้ายมาจากสโมสร อีตูโน่นะครับซึ่ง ว่ากันว่าสโมสรนี้เนี่ยก็เป็นของจูนินโย ปอลิสตานะครับซึ่งก็เป็นผู้ประสานงานของทีมชาติประมาณนั้นถ้าขายทางด้านมาร์ตินลี่ได้เนี่ยเขาก็ตั้งข้อสงสัยว่ามันจะมีเรื่องของเงินบางส่วนที่จะไปเข้ากระเป๋าของทางด้านจูนินโยปอลิสตาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังเชื่อว่าเอดูกาสปาวเนี่ยก็ได้มีการผลักดันในส่วนของกาเบรียลเชซุสด้วยนะเขาบอกว่าเชซุสเนี่ยใน World Cup 2018 ก็ยิงไม่ได้เลยแล้วก็ในเกมหลังๆของอาร์เซนอลนี่ก็ไม่ยิงมา8เกมแล้วเนี่ยก็ยังถูกเรียกติดทีมชาตินี่เขาก็รู้สึกว่าแปลกใจมากๆนะครับก็พวกเราในฐานะแฟนบอลอาร์เซนอลก็คงจะได้แค่ภาวนาให้ กาเบรียลทั้งสองคนนี้ก็ทำผลงานตบปากทางด้าน เนโต้นะครับซึ่งได้ออกมาจัดหนักจัดเต็มในเรื่องนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีข่าวนะครับว่าจริงๆแล้ว กาเบรียล มากัลเยสเนี่ยก็ยังไม่ได้หมดสิทธิ์ไปซะเลยทีเดียวนะครับในการที่จะ ถูกเรียกตัวไปเล่นทีมชาติบราซิลในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับแต่ว่า มันมีข้อแม้อยู่นะครับว่านักเตะที่โดนเรียกไปแล้วเนี่ยจะต้องถอนทีมออกไปนะครับโดยอาจจะเนื่องมาจากสาเหตุของการติดโควิดหรือว่าการอาการบาดเจ็บอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็ ยังสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วง 24 ชั่วโมงก่อนที่ฟุตบอลโลกจะเริ่มเตะนะครับซึ่งทางด้านบราซิลเนี่ยก็จะเจอกับเซอร์เบียนะครับในวันที่ 24 พฤศจิกายนซึ่ง จากนี้ไปจนถึงวันนั้นเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะเกิดอะไรขึ้นได้อีกนะครับถ้ามีอุบัติเหตุในลักษณะที่นักเตะที่โดนเรียกตัวไปแล้วไม่สามารถที่จะ ไปเล่นทีมชาติได้นะครับก็เป็นที่คาดกันนะครับว่าทางด้านกาเบรียล มากัลเยสเนี่ยได้ถูกมองข้ามจากทางด้านสตาฟโค้ชทีมชาติอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวเองเนี่ยก็สร้างความผิดพลาดพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะมีข้อดีคือเป็นกองหลังเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ทำประตูได้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับแต่ว่าก็เป็นคนที่ชอบทำเสียจุดโทษชอบทำพลาดอะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ก็เลยอาจจะเป็นปัญหาอยู่ว่าถึงแม้ว่าจะมีการ เรียกตัวนักเตะรายใหม่เข้าไปเสริมทีมแต่ว่า กาเบรียลจะถูกเลือกหรือเปล่าเนี่ยมันก็ยังเป็นคำถามอยู่นะครับส่วนทีมชาติอังกฤษก็ใกล้ที่จะประกาศรายชื่อออกมาแล้วเหมือนกันนะครับโดย ผู้เกี่ยวข้องต่างๆก็ได้ออกมาให้ความเห็นเมื่อวานผมก็ได้เสนอความเห็นของแกรี่เนวิลไปแล้วนะครับว่า เขาอยากให้เซาเกตเนี่ยเลือกเบนจามินไวท์ มากกว่าทางด้านอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเราก็ได้ชี้แจงเหตุผลไปแล้ววันนี้ก็เป็นคิวของเชียเรอร์นะครับเชียเรอร์เนี่ยก็บอกว่าเซาเกตจะต้องเสี่ยงมากๆนะครับถ้าเกิดจะ เลือกเอาแฮร์รี่แม็กไกวร์ติดทีมไปส่วนตัวเนี่ยเขาสนับสนุนให้เซาเกตเนี่ยเลือกเบนจามินไวท์ไปแทนมากกว่านะครับ ไหนๆก็พูดถึงในส่วนของนักเตะที่จะได้ไปเล่นฟุตบอลโลกแล้วนะครับก็มีอีกชาติหนึ่งที่ประกาศออกมาเหมือนกันนะครับก็เป็นทางเดนมาร์กซึ่ง นักเตะที่เราสนใจอย่างทางด้านเจสเปอร์ลินสตอมนะครับก็ติดทีมชาติเดนมาร์กไปเล่นในครั้งนี้ด้วยนะครับก็อยู่กลุ่มเดียวกับทางด้านฝรั่งเศสนะครับพวกเราก็คงจะได้เห็นฟอร์มแล้วอาร์เซนอลเองก็คงจะส่งแมวมองไปติดตามเหมือนกันนะครับโดยตัวนักเตะเองเนี่ยได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับที่อาร์เซนอลเนี่ยแสดงความสนใจในตัวเขาแล้วก็เขาก็ยังไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับตอนนั้นมันไม่ใช่ช่วงที่เปิดตลาดซื้อขายนะครับแต่ว่าพอตลาดมันเปิดเนี่ยผมก็เชื่อว่าทางด้านลินสตอมเนี่ยก็น่าจะไม่ผิดโอกาสในการย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของฟุตบอลโลกเองเนี่ยมันก็มีข่าวนะครับว่าเซปป์ แบลตเตอร์อดีตประธานฟีฟ่าก็ได้ออกมายอมรับนะว่าตัวเองเนี่ยได้สร้างความผิดพลาดนะครับด้วยการเลือกให้กาตาร์เนี่ยเป็นชาติที่ได้จัดฟุตบอลโลกในปี 2022 นี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาทั้งเรื่องของแรงงานแล้วก็เรื่องของทัศนคติที่มีต่อเรื่องของรักร่วมเพศที่มันค่อนข้างที่จะสร้างความแตกแยกนะครับโดยก็มีข่าวเรื่องของการละเมิดสิทธิแรงงานแล้วก็รวมถึงกฎหมายที่กาตาร์เนี่ยบอกว่าเรื่องของความสัมพันธ์ทางเพศที่เป็นเพศเดียวกันเนี่ยมันเป็นความผิดนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการที่จะต้องย้ายฟุตบอลโลกครับจากเดิมที่เคยแข่งแถวๆมิถุนายนไปแข่งพฤศจิกานะครับทำให้กระทบกับลีกภายในประเทศแล้วก็ปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมายนะครับโดยเจ้าตัวบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจที่จะให้สหรัฐอเมริกาเป็นชาติที่ได้จัดฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้จัดมาแล้วในปี 1994 โดยครั้งนี้เนี่ยก็ตั้งใจที่จะทำให้ฟุตบอลเนี่ยช่วยสร้างสามัคคีนะครับทำให้ชาติที่มีความเห็นขัดแย้งกันทางการเมืองอย่างรัสเซียกับอเมริกาเนี่ยได้ใช้กีฬาเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะคงจะเป็นไปได้ยากนะครับแต่ว่าก็เป็นความพยายามที่จะใช้ฟุตบอลเป็นเครื่องมือนะครับในการที่จะทำให้เกิดความสามัคคีขึ้นในโลกก็ผมว่าแบตเตอร์ก็อาจจะมาพูดก็อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนอกจากปัญหาในส่วนของกาตาร์แล้วรัสเซียเองก็มาสร้างปัญหาเรื่องของสงครามโดยการไปรุกรานยูเครนอีกนะครับยังไงก็ตามเนี่ยแบตเตอร์ก็ได้ปฏิเสธการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกรัสเซียให้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในครั้งนั้นนะครับในส่วนของฟุตบอลโลกก็คงจะประมาณอย่างนี้นะครับก็มีการเชื่อมโยงกับผู้เล่นแล้วก็เรื่องราวของอาร์เซนอลพอสมควรนะครับก็ขอบคุณแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับที่ให้การติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ